ดีจ้า ว่าจังได๋เนาะ
โจพารวยค่ะอาจารย์
เจ้าว่าจังได๋เนาะ
โอ้ย คิดถึงอาจารย์อยู่ บ่ทันได้เมือบ้านเลย
ที่ โอ้
ก็เลยว่านั่น อาจารย์เป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งแต่ในคลิป
เออ นี่ฮะ
อาจารย์บวงสรวงเรียบร้อยหมดแล้วแม่นบ่
บวงสรวงแล้วเด้ บวงสรวงวันที่ 9 แจกทานเฮ็ดบุญใหญ่ปู่แปดศอกแล้วเด้
ค่ะ
เออ มัน บุญใหญ่เป็นอย่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอาจารย์ ฝันดีบ่ค่ะอาจารย์
ก็ฝันดีเด้ ฝันดี
ฝันว่าจั่งใดแน่นอนเนาะ
ฝันนั่น คืนแรก คืนแรกฝันว่าเขาเอาน้ำจันทน์มาให้ขวดหนึ่ง ก็เลยเอามือจับเอาน้ำจันทน์ พอจับเอาน้ำจันทน์ปุ๊บ บัดนี้ อาจารย์ก็เลยตีเป็นน้ำเป็นหนึ่ง มือเป็นห้า
อ๋อ
นี่อาจารย์ปล่อยไปหมดแล้ว
น้ำเป็น
น้ำเป็นหนึ่ง มือเป็นห้า
ค่ะ
วันนี้พอมานอนในคืนที่สอง เขามาเขียนเลขตัวแดงจึ่งขึ่ง 05 05 เขาบอกว่ากม 05 กม
05 กม
กม 05 กม เขาว่า
ม บ่อาจารย์
มัน ก กับ 9 ม นี่เป็นไหนก็อาจารย์ก็บ่ฮู้
<laughs>
อาจารย์ยังคิดบ่ออก แต่ว่า ก นี่ยังได้กับ 9 คันนั้นก็สิเป็น 905 แม่นบ่
ค่ะ
ตัว ม นี่คือมันกิโลคือหยังก็บ่ฮู้ เพราะช่วงนั้นอาจารย์สร้างเจดีย์หลวงตานี่มหาบัว อาจารย์เทศน์ถามเทศน์อะไรนะ
ค่ะ
ต่อมาก็มาฝัน มาฝันนี่ ฝันว่า ฝันเห็นนายพล นายพลสิไปงมปลา เลยถามว่า เฮ้ย นี่ถอดยศออกหรือยัง ถอดออกแล้ว นายพลว่าถอดออกหมดแล้ว วันนี้แม่นายพลนี่หาข้าวให้อาจารย์กินนี่ คือเขาก็ได้กินข้าวแล้ว ถือว่าหวยเอาของ
โอ้ ได้กินข้าวพร้อมบ่อาจารย์
ได้กินข้าวพร้อม
โอ้ ก็สิว่าเข้าแล้วเนาะ บัดนี้คันแม่นว่าเนาะ
งวดก่อนอาจารย์ก็ได้กินข้าว อาจารย์ได้กินน้ำ แล้วก็ปั้นขี้เหล้าโทเด้
ก็เข้า ปั้นข้าวไง ก็ได้ 92 อยู่ได้ล่ะอาจารย์เนาะ
เจ้าก็ได้ 92 ก็ตามที่จริงนี่อาจารย์ได้ถึงสามตัวให้อาจารย์ไล่เขาหนีคือเด็กน้อยมันเหี่ยวใส่หน้า เพิ่นมาเหี่ยวใส่อันหน้าตำหนัก ผู้ชายสองคนมันจับคนเหี่ยวแล้วก็ผู้หญิงเข้ามา อาจารย์ก็เลยไปไปมันสิแง่แต่ให้เขาก็เลยหนี
โอ
ตื่นขึ้นมาก็อาจารย์ก็ว่าตีหนึ่งตี
้
411คนนี้
นั่น
อาจารย์น่ะเราตั้ง14ไหน อาจารย์คิดว่าหวยมันก็จะบอกกับ11นะ
นั่นแหละเนาะมันก็บ่มี
ตอนนั้นก็มีคนถือนำอาจารย์อยู่นี่อาจารย์ว่าจักอาจารย์บอกไปจังได อาจารย์หวยตัวไหนก็อั้นก็อั้นซื้อไม่ได้ว่าจะซื้อไม่ได้มาซื้อ11เนี่ย ตัวละ200กลับด้วยเด้อแต่เขาก็ถืออยู่
<laughs>
เขามาโต้มากกับว่าหูเด้เขาโต้มากเขาว่าเขาถูกหวยนำ
โอ
นี่แหละ
้
อาจารย์ก็เลยงงเลย <laughs> หวยตายเลย โอ้ยว่าเรียนซีไปซีหนึ่งหนึ่งอีกเดียว <laughs> มันไม่มีตัวซื้อเราจะได้เหรอ
ก็เลยถูกเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ก็เลยถูก114411เนาะอาจารย์อาจารย์ส่งมาให้หนูอันมันห้าหางเนาะ ห้าหางอันสองตัวนั่นล่ะบัดนี้โตนี่เพิ่นว่ามันอั้นแหมอาจารย์92แหม
นั่น
นั่นล่ะมันอั้นก็เลยบ่เอาบัดนี้ก็เลยเลือกเอาทุกโตโตอื่นให้ซื้อเอาหมดทั้งสามโตสองโตเบิ่งแหน่
นั่นแหละ พอดีก็เลยมาซื้อเตีย
บุญบ่ถึงก็บ่เป็นหยังอาจารย์เอาใหม่
มันมาขึ้นสุดท้ายที่ใจอาจารย์ปล่อยคลิปแรกเลย92กับไอ้277กับ77นั่นอาจารย์ปล่อยเท่านั้น
โอ้ยเนาะ
คันว่าเพิ่นติดต่อว่าโชคที่รู้อาจารย์มันบ่ได้ไทยอาจารย์บอกเพิ่นเขียนอาจารย์ลืมไทย อาจารย์ลืมไปเลยดิ
ค่ะ
เป็นแม่เพิ่นก็ค่อยรู้ว่าโอ้ หวยมันเข้ามันเป็นงวดแรกตัว
ก็เสียดายเนาะอาจารย์
แค่ 32งวด
เอางวดนี้เอาใหม่เนาะอาจารย์บัดนี้
อาจารย์ปล่อย 7 7 7 7กับ1มันเป็นตัวเดียวกันนี้
แม่นแม่นอยู่ค่ะอาจารย์แม่น
นั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่า
อาจารย์ไม่คิด
บ่เป็นหยังดอกงวดนี้เอาใหม่ปังๆเอาปังๆแฮงๆสิได้ร่วมทำบุญกันเนาะค่ะอาจารย์
เสียดาย แต่วันนี้ยังไงเนาะ เนี่ยอาจารย์นึกว่า อาจารย์กังวลว่าอาจารย์ว่าสิสั่งเพิ่นหยุดแล้วเพราะว่า แค่ว่าหัวนี่อาจารย์มาจากสกลนครอาจารย์ยางบ่ได้เลยนี่
เอา
ว่าอาจารย์ขาดปัจจัยที่เสียทางเดินจงกรมให้เพิ่น
โอ้ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์อยากเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ถึงมื้ออื่นเพิ่นว่ามี โจ้มีสิซอยก็ซอยกันไปเพิ่นให้แค่เฮาสิบ่ได้ขัดของ
ค่ะ ได้หน่อยได้หลายก็ซอยกันเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ บ่ได้ว่าอาจารย์สิสั่งซื้อปูนซื้อของให้เขากินเขาไปเลยนะ
ค่ะ
แต่อาจารย์เลยจุดธูปขอบอกเพิ่นเหมือนอาจารย์ก็ยังไม่ได้ที่นี่
<laughs>
อาจารย์ก็อาจารย์ไปเดินจงกรมนี่โอ้ยไปว่าทรมาน อาจารย์เลยว่าจังได๋ก็สิเฮ็ดกันไอ้ก็เลยบอกปู่ว่าปู่เอ้ย ให้ปู่บันดลบันดาลให้ลูกให้หลานเด้อ ปู่สิซอยลูกซอยหลานหาอาหาเบี้ยมา ผู้ใดโทรมา สิเป็นผู้บอกบุญให้ ถ้าสิเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เป็นหยัง เพราะปู่เพิ่นสินำส่งสมบัติ แต่ว่าสามตัวแตกเนี่ย แต่ว่าเพิ่นสิปัดเฮาออก คือปัดเฮาใส่เท่านั้น อาจารย์มั่นใจขนาดอันอาจารย์บอกคนหนึ่งเนาะ บอกแกตัดกรรมหรือยัง กรรมมันตัด ถ้ากันใส่บาตรกับปู่เด้อ แกก็บ่เฮ็ด อาจารย์ให้ 92 กับ 90 แต่ว่าเน้น 92 มันไปซื้อแต่ 90 ตัวเดียว
นั่นน่ะ กะดวงเนาะ
นั่นล่ะ อาจารย์ว่าบ่เป็นดวงดอก เพราะว่ามันบอกมันทำบุญบ่ทำไง
อ๋อ ค่ะ
ปู่แปดศอกเพิ่นสิ ปู่แปดศอกเพิ่นสิทำบุญก่อนเด้
แม่นอยู่ค่ะ
เพิ่นจะไปส่งสมบัติให้ อาจารย์สังเกตมาแล้วตั้งทุกงวด
ค่ะ
มันผู้ใดเฮ็ดบุญนำนี่ จั่งใดมันก็ให้ ก็ให้น้อยมันก็ให้หลาย
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์ ก็เฮ็ดนำทุกงวดอยู่ค่ะ แต่ว่าได้น้อยได้หลายก็ว่าไปเนาะค่ะอาจารย์
เวลาไป เอาโอนมาโลดมื้อนี้อาจารย์เอาบุญไว้ให้ เอาชื่อหยังลง อาจารย์เขียนไว้ แล้วก็เดี๋ยวใส่บาตร
ค่ะ
สินำส่งสมบัติให้
ได้ค่ะอาจารย์
เพิ่นก็บอกว่าให้เข้าสอนเลยเนาะ
ให้มีโชคใหญ่เด้อค่ะอาจารย์งวดนี้
โอ้ จังได๋ใหญ่อาจารย์เชื่อแท้เลย
ให้เข้าสามตัวปังๆ
เป็นแล้วต้องปังๆ
ค่ะ บัดนี้ อาจารย์ บัดนี้ตัวเลขตัวใดบัดนี้ ตัวเลข
คือตอนนี้ที่มันมาก็อาจารย์นี่เลย ครับ อาจารย์เสี่ยงอยู่
อ๋อ
ตลอด
อ๋อ มื้อนี้อาจารย์เสี่ยงอยู่แม่นบ่
เออ อาจารย์เสี่ยง อาจารย์เสี่ยงมันสิมีอยู่ มันสิมี 519
เดี๋ยวนะคะ 519
519 แล้วก็ 05 เด้
519 แล้วก็ 05 ค่ะ
แล้วก็ซื้อกับประตู แล้วก็ 15 เขาก็ต้องซื้อ เอาปลา เอาหีบมาให้อาจารย์นี่ หีบปิ้งปลา
อ๋อ เอาหีบมาให้ปิ้งปลา
ไม่ หีบ ปิ้งปลาเขาปิ้งมาแล้ว เขาก็เลยเอามาให้อาจารย์
หีบมันก็ห้าเนาะ
มันว่าหีบเดียว
หีบเดียว
อาจารย์เลยตี 58
อ๋อ อาจารย์ตี 58
แล้วปลามันเป็น 8 ก็เป็น 7 อาจารย์ก็เลยตีหีบ หนึ่งหีบ อาจารย์เลยตี 18 กับ 17 อีกที
18 18 กับ 17 บ่ค่ะ
18 17 58 ตีเลย
18 15 58 17 18
บัดนี้ช้างเนี่ย บัดนี้ช้างเข้ามาวันก่อน ช้างที่มาทำลายอาจารย์ แต่ว่าผู้หญิงมาซอยเด้อ ผู้หญิงมาดึงงาช้างออกแล้วสุบเข้าไปในเด้
ช้างทำลายอาจารย์สมหวังหรือว่าทำลายไผ
ทำลายพระ มันสิมาทำลายหลวงพ่อ
โอ้
มาทำลายพระอาจารย์เพิ่น แต่ว่ามันก็บ่มาดอก แต่ผู้หญิงก็มาซอย
ฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่บ่ค่ะอาจารย์
เมื่อคืนว่า
อันนี้สิแปลเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้
บัดนี้อาจารย์แปล 94
แปล
เก้า เป็นเก้า ผู้หญิงเป็นสี่
อ๋อ 94 ค่ะ 94
94
อันนี้ขออนุญาตอัดคลิปเด้อค่ะอาจารย์
อ๋อ
ของโจพารวย ขออนุญาต
<laughs> เบอร์หยังลงเด้อ
ค่ะ
เบอร์เขาได้โทรมาได้สั่งได้แปลงนำกัน
ได้ค่ะอาจารย์ ก็ถ้าแม่นได้จั่งใดก็สิ แม่นได้จั่งใดก็ทุกครั้งอะค่ะอาจารย์ ก็โอนให้กันทุกงวดอยู่ แต่ว่าได้น้อยได้หลายเนาะค่ะอาจารย์
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังที่ว่าเฮา มันก็เป็นบุญเป็นกุศล
ก็พยายามบอกเอฟซี บอกเพื่อนๆ ทั่วไปอยู่ว่าจั่งใดให้เบิ่งเด้อ เพิ่นว่า ให้ซอยกันแหน่ ก็ว่า
สามตัว สามตัวได้ตัว สามตัวนี่อาจารย์ก็ตีไว้หมดเลยเด้
เอาอาจารย์ สามตัวมันหยังแน่อาจารย์
เอาสามตัวทุกตัวเนาะ จ้ะ อาจารย์ตีไว้ ก็ 914
914 ค่ะ
อันนี้ช้างมาหนึ่งตัว
ค่ะ
แต่ผู้หญิงดึงงาช้างออกมาแล้วก็สุบเข้าไป อาจารย์เลยตีเก้า พระนี่ช้างอาจารย์ก็ตีเป็นเก้า หนึ่งตัวก็เลยใส่ 914
ค่ะ
บาดนี้อาจารย์มาตีพระใส่นำที่บัดนี้
ค่ะ
อาจารย์ก็เอาเก้าหลักคือเก่า 984
984 ค่ะ
เออ บาดนี้อาจารย์มาตีตัวนี้เนี่ย ตีงาช้างอีกเนี่ย บัดนี้งาช้างมันสองงาเนี่ย มันดึงมาอันบ่
ค่ะ
ดึงมาสองงา อาจารย์ก็เลยตีไปอีก 294 เด้
294 ค่ะ
เออ บัดตัวนี้อาจารย์ก็เลยตีไปอีก 424 นั่นออก มันออก 411 มันอาจจะมาออกตัวนี้อีก อาจารย์ตีเอา 4 มาใส่อีก เพราะว่างาช้างกับผู้หญิงมันก็เป็น 4 อยู่แล้ว กับ 2 กับ 4 อยู่แล้วเนี่ย
424 บ่ค่ะอาจารย์ 424
424
ค่ะ
บาดนี้ฮูงาช้างนี่มันโซอยู่เนี่ย ผู้หญิงดึงเนี่ยมันเป็นฮูเลย งาช้างมันนี่โซอยู่ อาจารย์ก็มาตีไว้อีก มาตีไว้ 940 นี่เด้
940
พอผู้หญิงดึงงาช้างเนี่ย งาช้าง
0
เออ 940 ค่ะ แต่มาตีไว้อีกก็ตี 410 เพราะอาจารย์ต้องการสามตัว ก็เพิ่นสิมาย้ำตัวใดหมดแล้ว
410 ค่ะ
เออ นี่คือหวยสามตัว กับอีกหนึ่งก็คือ 919 นี่
919 ค่ะ
วันนี้สองตัวนี่
สองตัวค่ะ
สองตัว สองตัวก็อาจารย์ก็ตีออกจากนี่มาให้ อาจารย์ก็มาตี 05
05 ค่ะ
แล้วก็ 74
74 ค่ะ
แล้วก็ 15 ก็ตีออกจากนั่นล่ะมาให้
15 ค่ะ
แล้วก็มา 994 ก็ตีนั่นล่ะ สร้างกับผู้หญิงที่เก่า บัดนี้แม่กับพี่สาวเขามาหาเมื่อคืน อาจารย์ก็เลยตี 94
94
ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยนี่ เขามาเมื่อคืน แต่ว่าคันฝันเห็นพ่อกับแม่นี่หวยเข้าตลอดเลย
โอ้ ค่ะอาจารย์
อาจารย์มั่นใจ วันนี้ก็อาจารย์เอาปิ้งปลา ปิ้งปลา อาจารย์ตีไว้ ปิ้งหีบหนึ่งมันมาให้ปลาขาวตัวน้อย มันสิมีหลายตัวอยู่ อาจารย์บ่ได้นับ เขามาให้กินเด้
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยจับเอา อาจารย์ก็เลยเอามา อาจารย์ก็เลยตี อาจารย์บ่ได้จับดอก อย่าเอาวางไว้หั่นละ อาจารย์ว่าก็เลยตี 18
18 ค่ะ
18 แล้วก็ 58
58 ค่ะ
แล้วก็ 17
17 ค่ะ
แล้วก็ 40
40 ค่ะ
แล้วก็มันมี 72 กับ 73 นี่แหละ สุดท้ายนี่แหละ อาจารย์ตีไว้
72 หรือ 73 อาจารย์ 73 บ่
มันมีทั้ง 72 73
อ๋อ 72 เนาะ แล้วก็ 73 ค่ะ
นั่นแหละ
สองตัวก็สิมีแหละนะ 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ
นี่
สองตัวก็ 10
นี่แหละ มันสิมีอาจารย์ไล่ไว้เบิ่งว่ามันสิมาตัวใดกันเนี่ย แต่ว่าการได้กินนี่ หวยได้กินนี่ก็คือหวยที่เสี่ยงนี่มันมีอยู่ หวยที่เสี่ยงมันก็มี 519 05 15 18
519
ที่เสี่ยง 519
519 แล้วอีหยังอีก แล้วอีหยังอีกค่ะอาจารย์
นี่คือเน้น อาจารย์จะเน้น 519
อ๋อ เน้น 519
เน้น 51 519 05 15
05
81 1 คือเลขเน้น 81
8
94
81 หรือ 18 เนาะ
94
แล้วก็ 94 ที่อาจารย์เน้นนะ ขีดไว้กัน
71 นี่แหละที่เน้นไว้อยู่นี่
58 71 บ่ค่ะ 17 บ่
71 17
17 หรือ 71 ค่ะอาจารย์
17
เออ อันนั้นก็เขียนว่า 18 เนาะ ก็เลยเอาตัวเดียว อันนี้เพิ่นอยากกลับก็ให้เพิ่นไปกลับเอาเองเนาะ
ไปกลับเอาเอง
ค่ะ
นี่ล่ะ หวยทั้งหมดที่ใช้ชุดนี้ นี่
กันซั่นกะ
หวยที่ปล่อยก่อนมันปล่อยแค่สองตัวแต่ที่หวยอาจารย์ปล่อยก่อน
ที่ปล่อยต่องวดอ่ะมัน05กับ15เนาะค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์ส่งมาให้อยู่
05กับ15อาจารย์ส่งให้
ค่ะ แต่ส่วน
แต่ก็ 14ก็จะ14จะลืมนะ14ยังมาอยู่
14บ่ค่ะอาจารย์
แยกเป็นตัวกัน
ตัวกันเนาะเอ้าเขียนตัวกัน
14
กัน 14
14 40นั้นเป็นตัวกันแต่มันก็ออกมาจากกันที่เก่า อาจารย์ก็ออกมาจากกันมึง
เมื่อ หูช้างอะเนาะงาช้าง
วันนี้เลขของปู่เด้เลขของปู่เขียนให้เด้ออาจารย์
ปู่เขียนให้
แต่น้องเบิ่งว่าเลขปู่เขียนให้
ปู
เลขปู่เขียน
ปู่ใดจ้ะค่ะอาจารย์เขียนให้
เอาปู่แปดศอกนี่
อ๋อปู่เขียนให้ค่ะ ปู่เขียนค่ะ
ปู่แปดศอก
เป็นเลขหยังค่ะอาจารย์
เพิ่นเขียนให้8951
8951
8951 05
05
มันเขียน05เลขตรงนี้บ่6กับ9ตัวสุดท้าย
อ๋อ895105
ก็ตัวเพิ่นเขียนสองขันคือข้างบนเพิ่นเขียน8 8951
อ๋ออันนี้สเต็ปหนึ่ง
นี่สเต็ปของเพิ่นเขียนมือบวงสรวงมันมาลงไปเขียน
จ้ะ
ถ้าเบิ่งจังหนึ่งก็คือ8451เนี่ย
อ๋อคือ8451
เพิ่นเขียนไว้แล้ว
ค่ะ
บาดนี้มันต่อมามันสิเป็นเหมือน05ตรงนี้เบิ่งนี่05 05กันนะกันนั่นก็สิเป็น0519หรือ0569นี่นะ เพิ่นเขียนสองขยะ
0519 หรือ0569ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่ล่ะอาจารย์นะสิอยู่นี่ล่ะถ้าเฮาสิแปลให้เพิ่นเขียนมันเป็นคือตัวของเนาะ
เป็น โอ้ค่ะ ก็ว่า ก็เบิ่งว่าคันซั่นก็เทียบเป็นสองขยักเอาว่า89
บาดนี้หวยปูไล่นะหวยปูไล่
หัว ค่ะเดี๋ยวเด้อของปู่ไล่
หวยปูไล่ที่เห็นมื้อนั้น
ค่ะ
หวยปูไล่ก็เป็น23
23ค่ะ
300แล้วก็450หวยปูไล่เด้อ
23 300แล้วก็ 450ค่ะ
450 หวยปูเงินหวยปูเงินหวยปูเงินนี่หวยปูเงินนี่เป็น541
541ค่ะ
นี่แหละแค่นี้แหละที่เพิ่นเขียนให้วันที่9แต่ว่าอาจารย์ว่าเพิ่นให้จัดงานใหญ่วันที่9เรียกเก้าเป็นหลัก
หวยปูเงิน โอ
ว่าหวยมั้นต้องมาเก้าตอนงวดก่อนเพิ่นว่าจัดบวงสรวงวันที่29มันก็ออกไอ้92มันวะ
อืม ค่ะ อาจารย์มันสิบ่เป็น 09 อยู่บ่
เออ เขาก็ลงไปไว้ 09 เลย อาจารย์ยังว่าอยู่
คันว่าจัด
19 หรือ 09 เนาะ
คันว่าจัดวันที่ 9 ก็สิบ่เป็น 09 ซะบ่เนาะ อันนี้ก็เว้าไปอีกแฮงหลายโตนี่บัดนี้
เออ เขาก็แบ่งหลายตัวน่ะ ว่าอาจารย์มันบ่ 09 ใส่บ่ อาจารย์ว่าไก่มันมาตัวหนึ่งเนาะ อาจารย์ก็ว่า 91 เนาะ
อ๋อ
ไก่มันเต้นขึ้นมาหน้าเฮือนอาจารย์นี่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวมันตีชนะงวดก่อน
โอ้ 91 คัน 91 ลงแล้วบ่ 91 มีแต่ 18 บ่มี 19
เออ อาจารย์บอกเลยดิ
19 ติอาจารย์
เออ เออ
เอาอีกบ่ เขียน
เอามื้อนี้เอาช่วงนี้โจซอยมา นี่ก็ได้ซื้อปูนได้แล้วลูกหล่ะ
ค่ะ คันแม่นว่าจังใดก็สิได้ซอยกันเด้อค่ะ
จังใดมื้อเงินกันเพิ่นมาย้ำนี่ เดี๋ยวอาจารย์นี่ส่งไลน์ให้
ได้ค่ะ อาจารย์ส่งไลน์มาเด้อค่ะ เดี๋ยวได้ลงคลิปแต่เช้าค่ะ
เออ ลงคลิปแต่เช้า
ค่ะ
ซอยกัน ซอยกันเนี่ยมันได้ปูน อาจารย์อยากเคลียร์ตรงนี้มันแล้วนะ
ได้ค่ะอาจารย์ คันแม่นจังใดก็สิซอย
แล้วมื้ออื่นเลย เฮ็ดแล้วมื้ออื่นเลย
ค่ะ เดี๋ยวก็
แต่มันก่อนเลย
ค่ะ สิได้ซอยกันค่ะอาจารย์ค่ะ ให้เข้าให้โดนให้ถูกนะ ให้ปังเด้อหลวงปู่
โชคดี ปัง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  มีหยังก็โทรมาเด้อ
ค่ะ สิบนอยู่ดอกค่ะ สิบนปู่แปดศอกอยู่ดอกค่ะ
ความสุขความเจริญ เออ
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยทั้งบนทั้งล่างเด้อ
สาธุค่ะ ให้เอฟซี
คนก็ได้
อวยพรเอฟซีนะคะ
ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้เงินแสนทั้งล้านเด้อ
โอ้ย สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ รวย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 
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
จ้า